เมื่อมีคนใกล้ชิดติดโควิดครับ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานหรือที่โรงเรียน แน่นอนละครับ คนที่ไปสัมผัสกับคนที่ติดเชื้อย่อมมีอาการกังวลใจครับ หมอก็อยากให้ดูนะครับว่าเรามีโอกาสที่จะดู หรือใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อขนาดไหนครับ ถ้าแค่เดินสวนๆกันทำงานคนละชั้น อันนั้นก็ถือว่าเสี่ยงสัมผัสต่ำไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เสี่ยงสัมผัสสูงก็คืออยู่ในบ้านเดียวกัน มีการเปิดหน้ากากพูดคุยกัน อยู่ในระยะระยะประชิดนะครับ หรืออยู่ในที่ทำงานเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ปิดหน้ากาก ถ้าปิดหน้ากากทั้งสองฝ่ายแล้วพูดคุยกันในระยะสั้นๆ ก็ถือว่าเป็นเสี่ยงต่ำครับ นั้นต้องพิจารณาก่อนว่าเราเสี่ยงสัมผัสสูงไหม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในบ้าน คนที่โรงเรียน แล้วก็คนที่ทำงานที่ทำงานอยู่ในห้องเดียวกันนะครับ ในปัจจุบันไม่จำเป็นต้องกักตัวคนที่เสี่ยงสัมผัสสูงแล้วนะครับ แต่ก่อนต้องกักตัวใช่ไหมครับ จนกว่าผล เอ ที เค จะเป็นลบสองครั้ง ตอนนี้กักตัวกันไม่ไหวแล้วครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกักตัวครับนะครับ ให้ใช้สองวิธีด้วยกัน หนึ่งก็คือติดตามอาการครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการไข้ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อย น้ำมูก เจ็บคอ หรือไอ ถ้ามีอาการเหล่านี้นะครับ ก็ต้องสงสัยว่าเราอาจจะติด โควิดจากคนใกล้ชิดแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เราต้องตรวจ เอ ที เค อยู่แล้ว ต่อให้ไม่มีอาการนะครับ ก็ต้องตรวจ เอ ที เค แล้วก็ตรวจ เอ ที เค ให้ถูกต้องตามเทคนิคนะครับ ก็ตรวจประมาณ สองถึงสาม ครั้งครับ ห่างกัน หนึ่งถึงสอง วัน ก็ขึ้นกับว่ากังวลใจมากขนาดไหนนะครับ ถ้ากังวลใจมากก็ตรวจทุกวันไปครับนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ถ้าผลการตรวจขึ้นขีดเดียว ต้องตรวจให้ถูกเทคนิคด้วยนะครับ ถ้าการตรวจได้ผลลบทั้งสองครั้ง ก็น่าจะแปลว่าไม่ติดแล้วล่ะนะครับ ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่มีความสำคัญมากนะครับสำหรับคนที่เสี่ยงสัมผัสสูง ไม่ต้องกักตัวติดตามอาการและตรวจ เอ ที เค ครับ